อืม สวยไหม สวยเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราก็พามาชมนะคะ กระถางแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ หน้าบ้านนั่นเองนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกดีเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมา เด็ดกิ่งของเขานะคะ เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์เนาะเดี๋ยวเราจะมาเด็ดนะคะ นี่ดอกสีสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เขาชอบแดดนะคะ วันไหนแดดดีๆนี่เขาจะออกดอกดีมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บกัน สวยมากเลย ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเอามาแช่ไว้ในน้ำในกระถางดินเผาแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือปักไว้ในน้ำกันเลยค่ะ ปักแจกันไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะรูดกิ่งรูดใบของเขานะคะออกนะคะ นี่ ส่วนใบนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า เอ๊ะ เขาจะปักชำแล้วจะเกิดไหมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้เราก็จะปักไว้แบบนี้นะคะ ปักตามใจชอบเลยเนาะ ให้สวยงามนะคะ เพราะว่าเขาสามารถออกรากได้ในน้ำนั่นเองนะคะ เราใส่น้ำไว้ในกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ ทุกคน
เราจะเอามาเป็น
อืม สวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามา
มาปัก
รวบรวมจัดใหม่ดีกว่าเนาะ จัดให้เป็นช่อก่อนนะคะ ทุกคน จัดให้เป็นช่อแล้วค่อยเอาลงทีเดียวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะ
กิ่งนี้มันไม่แน่ก็หักไป บางดอกบางต้นเขาก็ยัง อันนี้เอาไว้ปักชำในดินก็ได้นะเนี่ย เขาเกิดง่ายค่ะทุกคน เราจะเอามา แช่น้ำไว้ทุกคน แช่น้ำก็สวยดี เขามีหลายๆสี เสียดายจังเลย ดอกมันอ่อน ดอกเขาอ่อน สีเหลืองก็สวยทุกคน นี่ เขามาจัด ช่อๆแบบนี้เดี๋ยวเราเอาปักลง ในแจกัน แค่ไม่กี่วันนะคะ เขาก็จะมี รากขึ้นมา เราก็สามารถเอาไปปลูกต่อได้เนาะ ใครที่แบบว่าชอบนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็เป็น ไม้ดอกไม้ประดับที่ อันนั้นมากเลยนะคะทุกคน เขาปลูกง่ายค่ะ
เสร็จแล้วก็เรียงใส่แจกันดินเผาได้เลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลย จะบอกว่าน่ารักสุดๆเลยนะคะ ใครที่อยากลองทำลองเอาไปปลูกแล้วก็เด็ดเอากิ่งเข้ามาทำแบบนี้ได้นะคะทุกคน
พอแช่น้ำไว้
สวยมากๆเลยเนาะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เด็ดกิ่งเอามาปักแจกันนะคะ เอามาขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ ให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณการติดตามรับชมนะคะ การกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ